980 1990 2000 2020 2010 2020 เขาไม่เลิกนะอย่างนี้ แต่ ความหมายของปีคริสต์ศักราชตัวนี้หมายถึงกฎเกณฑ์ที่ท่านจะใช้ว่าท่านจะใช้ปีไหน ถ้าใช้ปีไหนแล้วต้องใช้ให้เหมือนกันหมด นะแต่ถ้าเกิดท่านไม่ใส่ ท่านใส่อินโคเทอมไม่เฉย จะมีปัญหาเกิดขึ้นคือ เราบอกให้กันนะ การตีความหมาย การรับมอบสินค้าการส่งมอบสินค้าตรงจุดไหน เราไม่สามารถเข้าไปรับรู้ได้ แต่ถ้าเราใส่ปีเราจะรู้ทันทีว่าปีนั้นน่ะ อินโคเทอมมีการกำหนดอะไรบ้างมีการพูดอะไรบ้างตรงปี 2020 เนี่ยสำคัญมากเพราะเรื่องว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยและถ้าท่านใช้ปีคริสต์ศักราช 2020 แล้วหมายถึงว่าท่านต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดใน 2020 ทุกประการท่านจะผสมเอา 2010 2020 มารวมกันไม่ได้ นะหรือจะ